ยังไงวะเนี่ย
หุย
ครับครับพี่
เท่จังเลยอะพี
อ๋อ
่
ธรรมดาครับ
ร้านกาแฟพี่เหรอคะหนูก็ชอบกาแฟเหมือนกัน
แต่พี่ไม่ค่อยชอบกาแฟเลย
ทำไมอะคะ
พี่ชอบแกทั้งสองคนมากกว่าเน่ คอมเก็บคอมเก็บคอมเก็บ
โหมุกเก่าจัดอะไปเหอะมึง
เอออะไรไม่รู้ไอ้เหี้ย
อะไรวะเนี่ยกูวันแรก
โอ้โห
เอาไงดีวะ
นี่ กูทันนะกูทันเห็นนะ
อุ้ย เฮ้ย ครับพี่
แห้วเลยเดี๋ยวมึงโอ้โห
สวัสดีครับ เขาบอกผมเก่าพี่เจ็บมากเลยครับ
ไอเด็กพวกนี้แม่งไม่รู้จักไอเด็ก Gen Z แม่งก็อย่างนี้แหละ
ใช่พี่
พวกเราแม่ง Gen Alpha ไง
เราอัลฟาเหรอ
ใช่อ้าวเอาในกูนับผิดนะเนี่ย
นับผิด
เปิดร้านกาแฟวันแรกเป็นไงตื่นเต้นไหมเนี่ย
ไม่ค่อยตื่นเต้นครับพี่
อาร์มเดี๋ยวอาร์ม
ครับพี่
มึงติดเหล้าปะเนี่ยมึงติดเหล้าปะเนี่ย ถามจริงมึงติดเหล้าปะเนี่ย
ตื่นเต้นแล้วมันเก่งครับพี่
มึงตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นเล่า
แพนิค
กูเข้าใจกูเคยเปิดร้านกาแฟมาก่อนนี่ประสบการณ์ตรงโอ้โถ
อ๋อ ก็นี่ผมถึงเป็นลูกน้องพี่นี่ไง
เอางี้เดี๋ยวพี่สอนให้
มาสิ
ถ้ากูดูจากการแต่งร้านมึงแล้วเนี่ย
ครับผม
อันนี้เขาเรียกว่า slow bar มึงรู้จัก slow bar ไหม
ไม่รู้จักครับพี่สโลบา
slow bar ง่ายนิดเดียวอ่ะมึงลองดูนะ
ยังไงพี่
ไอ้ อามมึง
ชูเข่งดังสองคู่เสรีคงดังถวยสุ่มมาเพ่
เอาเลย
นั่นมัน slow motion
เอาไอ้เหี้ยก็ slow bar หรือมึงเอาอย่า fast bar ปะล่ะเฮ้ยอาร์มมึงทำอย่างนี้เดี๋ยวมันจะเหี้ยมันจะโอ้โหมันจะ
ยังไงเฮ้ยยังไงพี่ยังไงโอ้โห มาเลยพี่มาเลย เป็นบ้ากันหมดแล้วพี่สอนนี่พี่เป็นจริงเป็นจัง
โอเคเอาเรื่องเอาจริงจังแล้วนะ
เอายังไงอะ
เอางี้อย่างแรกที่มันสำคัญกาแฟต้องคู่กับอะไร
น้ำพี่
น้ำถูกไหม
ถูกต้องครับ
น้ำเนี่ยสำคัญเลยนะ
อ๋อนี่คือน้ำ
มึงจำเอาไว้เลยนะกาแฟถ้าชงให้อร่อยนะ
ครับพี่
93 องศา
93 องศา
93 องศา
ได้ครับพี่
จดจำให้ขึ้นใจอ่ะลองดูเดี๋ยวพี่ช่วยจัดของตรงนี้93
93 องศา
องศานะ
พี่
ได้ได้ยัง
ไปเลยพี่
ใช่โอเคอ่ะ93 องศาตัวไอ้สัตว์
ใช่ อะไรอะพี่
93 องศากูหมายถึงอุณหภูมิมึงอุ่นให้มันร้อนไอ้ชิบหายมึงไปถือการน้ำหกหมดมึงบ้าปะเนี่ย
ก็ ผมว่ายน้ำมันจะหกแล้วเนี่ย
โอ้
ก็ผมเรียนมาอย่างเงี้ยพี่องศามันเอียงอย่างเงี้ยเอาอย่างอื่นแล้วเรื่องอื่นพี่เรื่องอื่นดีกว่า
จะ 93 องศานะแต่อุณหภูมินะไม่ได้องศานะ
ครับผม อุณหภูมิ 93 องศาอุณหภูมิ
แล้วมาลง
จำ
เมล็ดกาแฟเลยมึงจะเอาจากไหนอ่ะนี่ใช่ไหมของมึงที่ขายใช่ไหมเนี่ย
ครับพี่ ครับผม
อันนี้คั่วอะไรเนี่ย
ขั้วโลกเหนือพี่
ถึงว่าเฮียจับหนาวโหหนาวโหหนาวเจอแพนกวินเลยเฮียโอ้โหเจอแพนกวินโอ้
โดนพี่เดินบัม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 มีขาวมีขาวแว่มีขาวมีขาวแว่
โหไอ้สัตว์
อะไรอะพี่
ไอ้เฮียกูถามว่าคั่วไหนมันคั่วกลางคั่วอ่อนคั่วเข้ม
ผมรู้จักแต่ขั้วโลกเหนือพี่
โอ้โหไอ้สัตว์แล้วเอามาสักไกลเลยไอ้เฮียไม่สั่งจากแถวนี้ล่ะ
ก็ดูทีวีสารคดีอะพี่
โอ้ อันนี้คั่วอะไรเนี่ย
ขั้ว
พอถามจริงหน่อยแล้วก็ไม่ได้สัตว์
กลางพี่
คั่วกลางนะ
อันนี้แหละทำมาแล้ว
โอ้โหใช้ได้อยู่อันนี้อาราบิก้า
อาราบิก้าพี่อาราบิก้า
ได้โอเคถ้ามึงจะทำกาแฟให้อร่อย
ครับผม
จำไว้น้ำ93 องศา
นั่งกับ3 องศา
เมล็ดกาแฟ20 กรัม
20 กรัมเลยเหรอพี่
แต่มึงทำ20 กรัมให้กูดูนะแล้วเดี๋ยวกูจะช่วยกูดูเอา
20 กรัม
ของเขิงมารอทรายเตรียมให้เรียบร้อยแก้วเกิน
หนึ่ง
ได้ยัง20 กรัม
พี่
จัดการ
ชิบหายแล้วพี่
ว่า
ได้แค่2 กรัมพี่
โอ้ยสัตว์
อะไรอีกแล้ววะ
กรัม20 กรัมคือมึงคั่วออกมาเป็น20 กรัมคือขนาด20 กรัมแล้วใส่เครื่องบดให้เรียบร้อยถ้าขนาดนี้20 กรัมไอสัตว์ไม่ต้องรอถึงเดือนหน้าแล้วมั้งเอสเปรสโซ่ได้แล้วนะ
ได้พี่พอได้ครับพอได้
เอสเปรสโซ่อเมริกาโน่ทำเป็นแล้วนะ
พอได้ครับ
ลาเต้
ลาเต้
สูตรลาเต้สำคัญเลย
มันต้องมีอะไรบ้างอะพี่
ลาเต้ก็คือเป็นกาแฟกับนมไงฉะนั้นนมสำคัญเรื่องอุณหภูมิไม่มีการ3 3อย่าตลกกับกูไม่ได้นะ
ไม่เอาไม่ตกไม่เอาไม่เอา
อุ่นนมให้พี่ดูหน่อย
อุ่นนม
อุ่นนมพี่ดูหน่อย อุ่นนมลาเต้หน่อยอุ่นนมลาเต้หน่อย นั่นแหละโอเค
เอ๋พี่
ได้กำลังร้อนเลย
อุ่นนะอุ่นอุ่น
โอ้ยสัตว์
อะไรอีกแล้ว เจ็บหัวหมดแล้วเนี่ยพี่
ไอ้เหี้ยกูหัวนมกูไหม้ไปหมดแล้ว
ก็อุ่นๆเลยเนี่ยพี่
โอ้โหใช่เลยไอ้สัตว์นี่กำลังอร่อยมึงจะบ้าเปล่ากูหมายถึงให้มึงอุ่นนมวัวเอาไปใส่กับกาแฟมึงจะอุ่นนมกูทำไม
อุ้ยมันยากอะไรขนาดนี้วะเนี่ย
อ่ะขั้นตอนสุดท้ายแล้วกาแฟ ถ้าร้านพี่นะ
ครับผม
ออเดอร์ที่ถูกสั่งเยอะสุดกาแฟดริป
กาแฟดริป
กาแฟดริป
โอ้ยตั้งแต่ทีแรกก็จบแล้วเนี่ยผมค่อนข้างจะดริปเป็นอยู่พี่ครับพี่
ง่าย กาแฟดริป นี่อ่ะโอเค เรียบร้อย
อันนี้
อ่ะเอาไปดริป
ไปดริปเลยพี่
เอาไปดริปให้เรียบร้อย
โอเคครับ
โอเค นะ โอ้ไอ้อาม
อะไรพี่
มึงจะไปไหนอ่ะ
ไปดริปไงพี่
อ๋อ
โอเคพี่นะ
โอเค โชคดีโอเคโอ้โหโอ้โห
แรง
โอ้โหโอเค
ว้าวว้าวเยี่ย
โชคดีนะโอเคกาแฟดริปโอเคไอสัตว์ก็คือถือกาแฟไปแล้วก็ไปดริปไอถนนข้างหน้าโถไอควาย